วันนี้ รีวิวการ เดินสายไมค์ พอดีเพื่อนผม ทักมาต้องการดูวิธีการเดินสายไมค์ ของรถ เค อาร์ เนื่องจากว่าผมมีวิกเตอร์ก็จะทำให้ดู ครับ เนื่องจากว่า ระบบไมค์มันใกล้เคียงกัน น่าจะใช้กันได้ละ อ่าพอดีเดี๋ยวรีวิว ไมค์ตัวนี้เบื้องต้นเลย ไมค์ตัวนี้เป็นไมค์วิกเตอร์อินโดนีเซีย พอดีไมค์เก่ามันเก่านะครับก็เลยเปลี่ยน นะ ถ้าเราใช้ไมค์เก่านะครับข้อเสียของไมค์เก่าก็คือ เข็มมันจะสวิง ถ้า เอ เอฟ ซี สังเกตนะครับรถไมค์เก่าๆเวลามันสตาร์ทนะครับเข็มไมค์มันจะไม่ smooth นะครับมันจะไม่ปื๊ดปื๊ดนะครับมันจะแบบกระโดดมันจะกระดิกแบบนี้ครับ ติ๊ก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 อย่างเงี้ย ก็คือมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับไมค์เก่าดังนั้นก็เลยเปลี่ยนใหม่มีโอกาสได้เปลี่ยนก็เลยเปลี่ยน นะครับเอาทีนี้เดี๋ยวรีวิวก่อนจะเดินสายรีวิวสักหน่อยนะครับ นะ เอฟ ซี เห็นไหมครับก็คือเป็นสัญญาณไฟของน้ำมัน auto lube นะครับถ้าคันไหนใช้ระบบต่อแบบตัววัด auto lube แบบสมบูรณ์นะครับถ้าน้ำมัน auto lube มันจะหมด นะครับมันจะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับเวลาเราขับไปเนี่ยปื๊ดไปเนี่ย เวลาน้ำมัน auto lube จะหมดนะครับไฟจะขึ้นเตือนเลยว่าน้ำมัน auto lube ของท่านใกล้จะหมดแล้ว ทำยังไงครับใกล้จะหมดแล้ว ซื้อเติมสิครับรออะไรครับ ช่องที่สองครับนี่ครับ F U E L นะครับ Fuel ก็คือเป็น ไฟเตือนระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับ ซึ่ง ตัววัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงจะเป็นเซ็นเซอร์สายนี้นะครับนี่ครับตัวนี้ครับ ซึ่งถ้าน้ำมันเชื้อเพลิงใกล้จะหมดนะครับ ก็จะมีสัญญาณไฟสีแดงค่อยๆแจ้งขึ้นมาเลย เวลาเราขับรถไปมันจะค่อยๆ โลขึ้นแดงขึ้นแดงขึ้นนะครับแสดงว่าน้ำมันของท่านใกล้จะหมดแล้ว ก็ ควรจะหาปั๊มแล้วก็รีบเติมซะก่อนที่มันจะหมด ส่วนสัญญาณไฟหลอดทั้งสี่นี้นะครับคงรู้กันนะครับนะ ไม่ต้องให้รีวิวอะไรมาก อ้าวขอรีวิวตัววัดระดับความร้อนอุณหภูมินะครับวัดวัดวัดระดับความร้อนของเครื่องนะครับ ตัวไมค์อินโดนี่มีความพิเศษก็คือมันไม่ค่อยขึ้นนะครับมันขึ้นอยู่แต่ผมขับแบบระบบรถผมเนี่ยมันขึ้นอยู่แต่มันไม่ขึ้นถึงกลางสักที ถ้าเป็นไมค์ไอ้วิกเตอร์เดิมเนี่ย มันจะขึ้นถึงกลางนะครับเวลาไปขี่วิ่งร้อนๆมาเนี่ยแต่ตัวนี้ไม่ถึงสักทีนะครับ ขึ้นมานิดเดียว นะ ส่วนฝั่งนี้เป็นวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ก็คือเครื่องยนต์ของตระกูลคาวาสองจังหวะเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ หนึ่งหมื่นนะครับ เลขสิบนี่ก็คือต้องคูณอ่าหนึ่งพันด้วยนะครับ ต่ออ่ารอบเป็นรอบเนี่ยวัดก็คือต่อนาทีนะครับ ก็คือมันจะมีหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามนะครับ เครื่องพวกนี้น่าจะเต็มที่ก็จะประมาณหนึ่งหมื่นสามพันรอบต่อนาที น่าจะโมให้ได้สักสองหมื่นรอบต่อนาทีเนาะ เครื่องตัวนี้น่าจะแรงน่าดูครับ อ้าว ข้างใต้ก็จะเป็นสายไม้นะครับ สายไม้ฝั่ง ซ้ายมือ โอ้ ฝั่งซ้ายมือนะครับ จะเป็นสายไม้มาอย่างนี้นะครับ เราก็ต่อไล่ลงมา นี่ครับ สาย นี่ครับ ไล่ลง เห็นไหมครับ มัน มันมืดมืดหน่อยนะครับ นี่ครับ ต่อลง แล้วก็ลอดมา ต่อลงมา ลอดมา หูตัวนี้ขาดครับ เราก็เลยกลับทางใช้ได้อยู่นะ ตัวนี้มีเบิกแท้นะครับ ไม่แพงมาก หลักสิบบาทนี่แหละ อย่างตัวนี้ ต่อมา แล้วก็เข้าโป๊ะกับปุไม้ใส่ใส่ตรงล้อนี่เลยครับ แต่เนื่องจากสายไม้นี้ ผมเอาไส้ออก โอ้ เสียงประทัด ผมเอาไส้ไอ้ลวด ผมเอาไส้ไอ้สลิงออก ไม่ให้ไม้ ไอ้ตัวเนี้ย มัน มันขึ้น ผมไม่ให้ไม้ตัวนี้มันขึ้น เพราะว่า ผมชอบดูเฉพาะรอบเครื่องนะครับ ก็พอ นะ รอบเครื่องก็เพียงพอแล้ว ถ้ารอบเครื่องมันได้ มันวิ่งเนี่ย มันวิ่งแน่นะครับ รถรุ่นนี้ ก็คือความเร็วผมไม่ค่อยดูเท่าไหร่ ต่อไปจะเป็นการต่อสายวัดรอบเครื่องนะครับ จะอยู่ฝั่ง ขวามือนั่นเองนะครับ นี่ต่อเข้ากับตัวไม้สาย สายก็จะมาอย่างนี้นะครับ เดินมา ลอดมา นี่ครับ โอ้ ไปไหนครับ ลอดมานี่ครับ นี่สายมานี่นะครับ นี่ สายมาตรงนี้นะครับ เข้าตัวครอบหม้อน้ำยิงเข้าไป นี่ครับ ยิงเข้าไป เข้าไปแล้ว เราจะไปโผล่ที่ไหน สายก็จะลอดมา ผ่านครอบหม้อน้ำ ลอดใต้ถัง ลัดเลาะหม้อกรอง มาตกที่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ชี้ให้เห็นเลยครับ หาไม้ชี้ก่อนครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ คือสายวัดรอบเครื่องครับ ก็จะวัดรอบเครื่อง เวลาเครื่องทำงานก็จะวัดว่า เอ้ย เครื่องมันได้รอบ กี่พันรอบต่อนาที นะ ซึ่งดีนะครับ ดูวัดรอบเครื่องเนี่ยจะได้รู้จังหวะในการขับขี่ แจ๋วจริงๆเลย ปกติ ปกตินะครับ ก่อนที่เราจะสตาร์ทแล้วก็เปิดกุญแจนะครับ ไฟมันจะเช็คขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นก่อนนะครับ แบบนี้ไม่ใช่ว่าน้ำมันจะหมดนะ ก็คือมันปกตินะครับ แล้วก็ไฟ N ก็คือไฟเกียร์ว่าง มันจะขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็สตาร์ทนะครับ สตาร์ทเสร็จเวลาเราเข้าเกียร์ปั๊บนะครับ ไฟตัวนี้จะหาย เวลาเราสตาร์ทนะครับ ไฟก็ยังติดอยู่ แต่ถ้าเราเข้าเกียร์หนึ่งปั๊บ ไฟทั้งสามหลอดนี้จะดับนะครับ แต่ถ้าไฟใดติด อ่า สมมติไฟนี้ติด สองทีหมด หามาเติมครับ ถ้าไฟหลอดนี้ติด น้ำมันเชื้อเพลิงจะหมด รีบเข้าปั๊มครับ ส่วนสัญญาณพวกนี้ก็พวกเรารู้กันอยู่นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟสูง แล้วก็เกียร์สูงสุดนะครับ เกียร์ top นั่นเอง เกียร์หกนะครับ ถ้าเราถึงเกียร์หกแล้วไฟตัวนี้จะขึ้นนะ ถ้าเป็นไมอินโดสีม่วงนะครับ ตรงนี้ detail เล็กๆนะครับ อ่ะโอเคครับ ลอง test ครับสังเกตไฟนะครับ เข้าเกียร์ว่างหายหมดนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไฟแดงไหมครับเมื่อกี้ auto lube จะหมดแล้วนะครับ อ้าว เห็นไหมครับ น้ำมันเชื้อเพลิงก็จะหมดเช่นกันครับ ไฟตรงตำแหน่งน้ำมันเชื้อเพลิงค่อยๆแดงขึ้นมา แต่มันไม่แดงทันทีนะครับ มันจะค่อยๆสว่างทีละนิดทีละนิดนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เป็นการเตือนให้เรารู้ว่าเชื้อเพลิงจะหมดแล้ว ถ้าเราอยู่ใกล้ปั๊มเราต้องไปเติมนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับเชื้อเพลิงหมดแล้วจะหมดแล้วครับครับเกียร์ห้าครับหมดครับหมดครับเจอ แอล เอส ครับ ถนนหมดก่อนนะครับ วิ่งได้เท่านี้ ยังไม่สุดนะ ยังไม่สุดเดี๋ยวเรากลับบ้านกันครับ ไม่แข่งแล้วครับ น้ำมันจะหมดไม่มีอารมณ์แข่งแล้วครับ โอเคครับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ในการชมคลิปครับ จบจริงๆครับวันนี้ขอบคุณครับไปแล้วสวัสดีครับ